รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาว
อืม
สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค
ใช่แล้ว
นะเรียกว่าสายเสี่ยงโชคทั้งหลายนี่ติดตามรายการของเราเยอะมากเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
นะเรียกว่ารวยกันมาหลายคนแล้ว
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะอาจารย์งวดที่แล้วนะคะ
นะ <laughs>
ทุกท่านก็โอ้โหบางคนได้5ใบ10ใบ
นะเลขเราเข้าทุกงวดท่านก็ติดตามกันดีๆแล้วกัน
นะคะ เลขของเรานะไม่ใช่เฉพาะ2ตัวหรือ3 ตัวนะ
มีได้หมดเลยทั้ง 3 ตัวหน้า 3ตัวหลังได้หมด
หลายรางวัลมากเลยได้หมดเลยนะคะ
บางคนเอาไปวิ่งอย่างเดียวก็โอ้โห
โอ้มีอะไรธนาคกสออมสินอีกนะได้เล่นได้หมดเลยของเราอ่ะบางคน
นะ <laughs> นะอันนี้มันเป็นรายการสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็อย่าลืมมาดูในช่อง
ค่ะ อืม
YouTube ของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
ค่ะ
กดที่หมวด playlist และดูที่หมวดโชคลาภนะครับจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะท่านดูให้ครบแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
ค่ะ อืม
ในคลิปนี้
ค่ะ
จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวของวันที่1กันยา 2565มาช้าแต่ก็มา
มาช้าแต่ก็มานะปกติต้อง แต่ปกติซื้อทันอยู่นะคะ
นะ เนื่องจากอาจารย์ป่วยไปนะอาจารย์ป่วยไปนะก็เลยล่าช้าหน่อยอ้าววันที่1ตรงกับวันพฤหัส
อืม วันดีด้วยวันคร
วันดีวันคูรูกำลังวัน 19 นี่อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ นี่เลขก็สวย ค่ะ
แล้วมีคุณภาพของดวงดาวที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะ ดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นเกษตราธิบดีเลย
ค่ะ
นะ ดาวพระอังคารเป็นราชาโชคอังคารก็คือเลข 3นะพระอาทิตย์คือเลข
อืม คุณภาพดีมากค่ะ
1 นะแล้วก็ดาวพระพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดด้วย โอ้โห
หนึ่งดวงสามารถ
โดดเด่นมาก
มีคุณภาพสองได้ใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
โดดเด่นมากๆเลย นะแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นเกษตร
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เลข6ราชาโชค
อืม
นะ พระเสาร์เลข7เป็นเกษตราธิบดี
ค่ะ
นี่ก็โดดเด่นแล้วที่เหลือก็ดาวพระราหูก็เป็นเทวีโชค
ทั้งเกษตรทั้งราชาโชคหมดเลยนะคะเกือบทุกดวงเลยนะ
นี่คุณภาพดวงดาวที่ดีนะใครที่ติดตามรายการมาตลอดอาจจะวิเคราะห์เป็นแล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะทั้งคุณภาพดวงดาวทั้งองศาของดวงดาวนะ
แล้วก็ สิ่งที่ทุกท่านรอคอยองศามีคนถามมาเยอะมากว่าไม่ต้องดูตัวอื่นแล้ว
<laughs> ชอบดูองศากัน
ดูตัวนี้ไปก่อนชอบดูองศาเพราะมัน 3ตัวบางทีก็4 ตัว
นะ อ้าว ในการดูรายการนี้นะท่านจะต้องวิเคราะห์ดวงดาวไปพร้อมกับเรานะก็คือทั้งองศาทั้งกำลัง
ค่ะ อืม อืม
นะและก็เปอร์เซ็นต์ที่ให้ไว้นะครับอย่างเงี้ยนะครบถ้วนเลยแล้วก็มีเลขนำทางด้วยเนี่ยแล้วก็ดูความซ้ำนะดูความซ้ำของตัวเลขของเลขนำทางที่ให้ไว้แล้วท่านก็มา
ค่ะ ค่ะ
mix and match ไปดูเปอร์เซ็นต์ใครสูงๆก็ได้นะ
อืม
อ้าวคราวนี้มาดูองศาดวงดาวเป็นยังไงบ้าง
องศาดวงดาวนะคะองศาดวงดาวนะคะดาวพระอาทิตย์คือเลข1นะคะ 14.13 นะคะ ดาวพระจันทร์คือเลข2นะคะ 16.39 องศานี่ใกล้ๆเคียงกันเลยนะคะดาวพระอังคารคือเลข3นะคะ 13.6 องศานะคะดาวพระพุธนะคะคือเลข4 0.38 เพิ่งเข้าเหรออาจารย์เพิ่งเข้านะคะ
เพิ่งเข้าเพิ่งย้าย ถอยหลังก็ถอยหลังมา
0.38 นะคะตอนนี้เลข3มาซ้ำเยอะมากเลยนะคะกับ6นะคะต่อไปค่ะดาวพฤหัสคือเลข5นะคะ 14.29 องศาค่ะดาวพระศุกร์นะคะคือเลข6นะคะ 28.55 องศาค่ะดาวพระเสาร์คือเลข7นะคะ 20.28 องศาค่ะดาวพระราหูนะคะคือเลข8นะคะ 21.44 นะคะ
ดาวพระเกต
ดาวต่อไปดาวพระเกตคือเลข9นะคะ 17.33 องศาค่ะสุดท้ายดาวมฤตยูคือเลข0นะคะ 0.59 ยังอยู่ที่เดิม
เลขศูนย์นี่คงไม่มาแล้วมั้งรอบนี้
ค่ะ ไม่มาแล้วค่ะนะคะ
<laughs> นะใน
อันนี้ตัดถาวรแล้วนะ
เดือนกันยาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพักองศาด้วยวันที่16 กันยา
เหรอคะอ้าวพระองศาถือว่าดีไหมอาจารย์
เลขศูนย์ก็ไว้รอบหน้าค่อยมา
มฤตยูอ้าวอย่างนี้คนที่ส่งผลเสีย
รอบ16 ค่อยมา
ก็ได้หายใจไง
ดีใครที่ติดตามอาจารย์มานานนะครับก็อย่าลืมบูชาครูกันด้วย
อืม
เพราะตอนนี้อาจารย์ก็มีแจกภาพหลวงปู่เทพโลกอุดรนะเนื่องจากว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรก็เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์นะครับแล้วท่านก็ถ้าใครที่สวดบูชานะคาถาบทยาวบูชาหลวงปู่เทพหลวงปู่เทพเนี่ยบางคนก็ ฟังกันมาเยอะว่าโอ้มีอภินิหารมากมาย
คือใคร อืม
ว่าท่านหายตัวได้อย่างนั้นอย่างนี้คือจริงๆแล้วท่านก็เป็นพระในคณะพระธรรมทูตเดินทางมาจากอินเดียมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับทำให้พวกเราทุกวันนี้ได้รู้จักพระพุทธศาสนาได้ศึกษากัน
ค่ะ อืม
นะท่านมีคุณูปการอย่างมากเลยในพระพุทธศาสนาของพวกเรานะครับฉะนั้นการบูชาครูนะใครที่ชีวิตติดขัดนะอยากให้ชีวิตมันรุ่งเรือง พ้นทุกข์ต่างๆก็บูชาครูสวดบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรกันนะครับแล้วใครอยากได้ภาพนะติดต่อเข้ามาได้
ค่ะ
Line @opendao นะหรือโทรมาที่ 086-336-6390 นะครับแจกฟรีแต่มีค่าจัดส่งเฉยๆนะ
ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังสำหรับเดือนสิงหาคม เนื่องในวันแม่ราคาพิเศษ ดูดวงส่วนตัว 5 ความมงคล การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ 30 นาที ราคา 1,500 บาท วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
เอา
นะ
คราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนานะครับ
ค่ะ สูงๆทั้งนั้นเลยบอกก่อน
<laughs> ลัคนาเมษ
อืม ค่ะ
95% โอ้โห
อืม
ถือว่าสูงมากเลยนะ
สูงค่ะ
ตัวเลขนำทางนะครับ
เลขสวยไหมอืม
326485นะ เรื่องลัคนากับราศีนี่เราก็ต้องพูดกันทุกครั้งนะเพราะว่าต้องให้ความรู้ไปด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ในเรื่องของลัคนาเนี่ย ใครที่ จะเอาราศีมาดูเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนนะ
อย่างสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าราศีลัคนาเมษ95คนที่อยู่ราศีต้องผูกใหม่เพราะต้องให้ผูกเป็นลัคนานะคะ
จะต้องผูกใหม่ เป็นลัคนา เพราะว่า
อืม
ลัคนาเนี่ยจะอาศัย
อืม
วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้5อย่างเลยเขาเรียกว่าเป็นเวลาตกฟากที่เราเกิดขึ้นนะมันจะมีความแม่นยำกว่า
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเอาราศีกันอย่างเดียวอย่างนี้นะมันจะคาดเคลื่อนนะอย่างอาจารย์เนี่ยราศีพฤษภนะเพราะเกิดวันที่31พฤษภานะเป็นราศีพฤษภแต่พอเอาวันที่เกิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เวลาเกิดนะเดือนเกิดปีเกิดสถานที่เกิดผูกเสร็จปุ๊บกลายเป็นลัคนากัน เนี่ยอาจารย์ก็ต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ที่กัน
ฉะนั้นก็ต้องไปดูที่กัน ไปดูที่พฤษภไม่ถูกต้องนะก็คือความแม่นยำมันก็จะไม่ได้เลยนะคะอ่ะ
มันจะคาดเคลื่อน ใช่ใช่นะฉะนั้นเรื่องลัคนากับราศีใครไม่รู้ลัคนาตัวเองนะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาบอกให้
ค่ะ อืม แล้วก็ท่านที่ไม่รู้เวลานะก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้นะคะ
ถ้าไม่รู้เวลาสามารถเช็คได้ก็คือต้องดูดวงส่วนตัวถึงจะเช็คลัคนาได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อไปพฤษภ
อืม
90% โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ
คุณภาพเยอะนะคะ
เอาตัวเลขนะครับ157846 6 กับ
อืม
9 นี่เลขเดียวกันนะท่านก็
ค่ะใช้ด้วยกันได้
ถ้ามี 6 ท่านก็ต้องเติม 9 เข้าไปด้วยนะต่อไปเมถุน 80%
ค่ะ
นะตัวเลขนำทางนะครับ136248 นะครับ
ค่ะ
ต่อไปกรกฎ
ค่ะ
80% ตัวเลขนำทางนะครับ143279 นะ
อื ม
สิงห์ 80% เช่นกันนี่สูงๆทั้งนั้นเลยเนี่ยสูงหมดเลยนะ
เพราะว่า คุณภาพดวงดาวดีมากใช่ไหมอาจารย์
โหนี่ไม่ต่ำกว่า 80 เลยนะทุกลัคนา
ไม่มีใคร70กับ60
ไม่ต่ำกว่า 80 เลยนี่ถือว่า
แสดงว่าทุกลัคนามีโชคหมดเลย
เตรียมตัวรวย
ค่ะ
วันที่1นี้เตรียมตัวรวยอ้าว
ค่ะ
ต่อไปสิงห์นะครับ 80% เช่นกันนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขคือ532401
อืม
ต่อไปลัคนากัน 85% โอ้โหสูงสินะ
สูงไหมอาจารย์ ค่ะ
80A เหมือนกันนะ
80A
อ้าวตัวเลข263180
เอาติดศูนย์มาสักนิดนึงเผื่อนะคะ
ติดศูนย์มาอีกเหรอแต่เดี๋ยวดูความซ้ำไง
ค่ะ
นับเลขซ้ำเอาต่อไปตุลลัคนาตุลนะครับ
ค่ะ
95% โอ้โห
อือหือ
สูงมากเลย นะ5 6 7 3 2 1 นะครับต่อไปพิจิก
ค่ะ
80%
ลงมาหน่อยแต่ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์มันก็มีส่วนแล้วก็บางคนอาจจะถูกก็ได้
มีสิ
60% 40%
10% ก็ถูกได้
เออถูกได้นะคะแล้วเพราะอันนี้ต้องเช็คดวงแบบลึกๆฉะนั้นเนี่ยท่านใดนะที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราลัคนานี้มัน
<laughs> นะ
85% จะมีโอกาสถูกไหมนะคะเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้นะคะ
ตัวเลขนำทางนะครับของพิจิก 3 4 5 1 8 7 นะต่อไปธนู
ค่ะ ค่ะ อันนี้ถึงเวลาของธนูแล้ว
95% โอ้โห ถึงเวลาของธนูนะ
ค่ะ
ตัวเลขก็คือ2 3 4 5 8 6แหมฟังดูเลข2นี่ซ้ำเยอะ
เลขยังสวยเลย ค่ะ
สงสัยจะมีเลข2แล้วมั้งเนี่ย
อืม
<laughs> เอาต่อไปมังกร 95% เช่นกันนะครับตัวเลขคือ156
ค่ะ
793 นะเอาต่อไปนะครับลัคนากุม
อืม ค่ะ
ชาวกุมนะครับ 80% โอ้โหสูงทีเดียวตัวเลขคือ
อืม ค่ะ
143280นะและลัคนาสุดท้ายนะครับมีน
อืม
80% เช่นกันตัวเลขคือ 645972
ครบถ้วนแล้วนะคะ
ครบถ้วนทุกลัคนา
อันนี้ก็จะดูเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราวิเคราะห์มาให้เรียบร้อยแล้วก็เลขนำทางนะคะ สามารถเอาไป match ได้ เดี๋ยวเราจะสรุปให้เหลือแค่6ตัว
6ตัวพอ
ค่ะ 6ตัวที่
ตัดเลขอะไรดีเนี่ย
มีความเป็นไปได้แล้วก็คุณภาพดวงดาวนะคะดีมากๆ
เพื่อให้ทุกท่านได้เลขสรุปตรงนี้แล้วลองเอาไปดูตัวไหนซ้ำมากเอาไปวิ่งก็ได้นี่มีคนเอาตัวซ้ำไปวิ่งโอ้โหถูกแบบระเบิด่
ใช
นะได้เป็นแสนก็มี
อย่างสมมติว่า กำลังวันอยู่ที่19 9กับ6ตัวเดียวกัน เวลาเราซื้อเราก็อย่าลืมซื้อ6ไปด้วย
แล้วก็6บวก1เป็น7อีกนี่
บวก1 1ลดแต้ม1 1 1นะคนที่เขาเล่นเป็นเขาจะรู้เลยนะ
<laughs> นะ ต้องหัวไวหน่อยนะใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคต้องหัวไวนะอ้าวสรุปออกมาเหลือ6ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขแบบไม่เรียงนะ3 6 7 4 5 2 3 6 7 4 5 2 ท่านก็ไป mix and match กันดูนะครับใครอยากมีโชคมีลาภนะ
ค่ะ เอาไปจับคู่ได้เลยนะคะ ค่ะ
อาจารย์แนะนำบางคนเนี่ยเขาไปขอนู่นนี่นั่นขอองค์เทพขออะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเห็นอะไรดังยังท้าวเวสสุวรรณดังไปขอไปจุดธูปแต่เราไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคือยานเทพยานครูของตัวเองเนี่ยมันต้องเช็คให้ตรงสาย
ค่ะ ต้องเช็คนะไม่ใช่ว่า
ตรงนี้สำคัญ
ไปไหว้ 10ที่ไม่เข้าเลย
นะเพราะว่า ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเราเกิดมากันหลายภพหลายชาตินะ
ค่ะ อืม
เรามียานเทพยานครูที่สถิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์ที่ส่งกำลังข้ามภพข้ามชาติฉะนั้นถ้าขอให้ตรงสายกับตัวเองนะ
ค่ะ
มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้ง่ายครับ
อย่างพี่หน่อยเนี่ยสมมติว่าอยากได้เลขดังมากๆเลยอ่ะพี่หน่อยจะไม่ไปหวานนะไม่ไหว้แบบหวาน
ต้องอธิษฐานถึงครูตัวเอง
พี่หน่อยต้องรู้ตัวเองว่าเฮ้ยดูกับอาจารย์เรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยนะคะเป็น
ยานเทพยานครู
ปู่ฤาษีตาไฟพี่หน่อยก็ต้องดิ่งไปที่ปู่ฤาษีตาไฟเลย
อย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละถึงจะถูก
ไปขอเลยต้องแยกด้วยนะอาจารย์ยานเทพที่อาจารย์ดูให้นะคะมีการงานการเงินอยู่ที่ว่าเราจะเลือกการเงิน
จะแยกเป็นเรื่องๆเลยชอบเรื่องไหนโชคลาภอย่างเดียวก็ได้อาจารย์จะเช็คให้ทั้งเทพฮินดูเทพจีนแล้วก็เทพไทย
แยกเป็นเรื่องๆเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไป3ที่ก็ได้เอาการเงินไปเลยเจาะไปที่เดียวเลยนะคะขอท่านเลยนะคะ
นะสามอย่าง
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ